สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นภายใน 9 วันนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน หากคุณกำลังท้อแท้หมดหวังกับชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังใจสร้างพลังบวกให้คุณสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ 10 ถ้วย 2 ถ้วยนะคะ Page of Swords ไพ่พระพิฆเนศนะคะ 9 เหรียญถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ 2 ดาบนะคะ อัศวินไม้เท้า 8 ไม้เท้า 6 ไม้เท้านะคะ King of Pentacles แล้วก็จะมีไพ่พระพิฆเนศปิดท้ายอีกหนึ่งใบนะ Divine Support นะคะ เป็นดวงชะตาที่จะมีความสุขนะมีความสุขนะมีชีวิตชีวามากขึ้น อาจจะด้วยปัญหานะอุปสรรคต่างๆที่พบเจอมามันกำลังคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะนะมีครอบครัวที่มีความสุข มีความสามัคคี ครอบครัวของคุณนะคอยเป็นกำลังใจที่ดีมากๆทำอะไรก็จะได้รับนะแรง support แรงหนุนที่ดี ครอบครัวไหนที่มีปัญหากันนะก็จะ เข้าใจกันมากขึ้นนะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ เป็นครอบครัวที่ดูจะนะส่งเสริมนะซึ่งกันและกันดี ก็พยายามนะคะนะดูแลสถาบันครอบครัวนะของคุณให้ดีด้วย พูดจาดีๆใส่กันดูแลใส่ใจกันนะคะ ไม่มีใครจะอยู่เคียงข้างเรานะหรือให้กำลังใจได้ดีเท่ากับคนในครอบครัวของเราเองนะคะนะเราก็ต้องดูแลพวกเขาเหล่านั้นให้ดีด้วย ก็จะเป็นดวงชะตาที่จะได้พบเจอกับความสุขความสมหวัง หรือทำอะไรช่วงนี้นะคะ ก็จะ ประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณมีเบื้องหลังดีนะมีคนคอย support หรือได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จากญาติพี่น้อง หรือคนรอบตัวนะก็ดูจะใจดีนะกับคุณมากขึ้นด้วยนะคะใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับธุรกิจการค้าการขายซื้อมาขายไปนะธุรกิจของกินของอุปโภคบริโภคต่างๆ ก็จะค่อนข้างโดดเด่นดีมากๆนะคะ หรืออาชีพที่เป็นครูอาจารย์นะเป็นคนที่ให้ความรู้ต่างๆ ก็จะได้รับการยอมรับเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยเป็นดวงชะตาที่จะได้เจอเพื่อนแท้นะได้เจอมิตรแท้ หรือเจอคนที่เราแบบรู้สึกถูกชะตานะคะ อาจจะมาเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะได้เจอมิตรนะคะมีมิตรภาพที่ดีเกิดขึ้นหรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัว ก็อาจจะมีหุ้นส่วนที่จะเข้ามาช่วย support ช่วยบริหารให้กิจการมีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่การจะเป็นหุ้นส่วนกับใครนะก็ต้องดูเรื่องของผลประโยชน์ให้ดีด้วยนะเอกสารสัญญาต่างๆ อ่านให้ถี่ถ้วนอ่านให้ละเอียดเพื่อป้องกันการโดนเอาเปรียบในอนาคตนะคะนะก็จะเป็นราศีนะที่จะมีเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ หุ้นส่วนทางธุรกิจหรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตก็ได้นะถ้าเป็นเรื่องของความรัก คนโสดก็มีโอกาสหายโสดสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยนะมีเข้ามามากกว่า 1 คนเลยแหละ ก็อยู่ที่คุณจะ เรียนรู้หรือคัดกรองคนอย่างไร ยังไงก็นะมีสติกับเรื่องของความรัก ค่อยๆดูกันไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เวลานะก็จะช่วยนะคัดสรรคนที่ดีให้อยู่กับเรา คือพอคุยพอคบกันไปนานๆก็จะสามารถบอกได้เองว่าใครคนไหนคือคนที่ใช่นะคะ หรือถ้าเป็นความรักนะของคนมีคู่ คู่ไหนที่คบหากันมานาน ก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายนะคะ อาจจะมีการเปิดตัวนะเปิดตัวให้เพื่อนนะได้รับรู้เปิดตัวให้ครอบครัวของแต่ละฝ่ายนะคะนะได้รู้ว่าคุณสองคนกำลังคบกัน หรืออาจจะมีการพูดคุยนะถึงเรื่องของการสร้างอนาคตต่อกันที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีความนะชัดเจน ความจริงใจในเรื่องของความรักนะที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แล้วก็จะโดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศด้วย ใครที่ทำงานนะเกี่ยวกับต่างประเทศ อาจจะติดต่อการค้าการขายนะคะนะต่างประเทศต่างภาษาหรืออาจจะไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะก็จะโดดเด่นดีมากๆ มีโอกาสได้ไปทำงานได้ไปเรียน หรือบางท่านอาจจะมีแผนไปเที่ยวก็ได้นะคะนะคือจะมีเรื่องของการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะเพราะว่ามีไพ่อัศวินไม้เท้าด้วยนะคะนะชีวิตช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางหน่อย แต่เดินทางแล้วจะเกิดความสำเร็จ เดินทางแล้วก็จะ เกิดความโชคดีนำความสำเร็จนำเงินทองมากมายกลับมาได้นั่นเอง หรือบางท่านที่ ต้องทำงานแบบว่าไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะนะต้องเดินทางบ่อยๆขึ้นเหนือล่องใต้ ก็จะประสบความสำเร็จดีมากนะจะมีโชคมีลาภจากการเดินทางนั่นเอง หรือชีวิตของคุณมันต้องมีการขยับขยายนะอาจจะมีการโยกย้ายที่ทำงานนะคะนะย้ายไปอีกแผนกหนึ่งหรืออาจจะย้ายไปอีกที่หนึ่งก็ได้นะซึ่งการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะทำให้คุณได้พัฒนาความรู้ความสามารถได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะเพราะว่ามีไพ่นะ8ไม้เท้านะคะเป็นดวงชะตาที่จะได้นะเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนหรือมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ดีมากๆสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นนะเติบโตขึ้นมีความก้าวหน้ารวมถึงจะมีความสำเร็จแล้วก็มีชัยชนะเกิดขึ้นด้วยนะถ้าคุณต้องเข้าไปแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างผลงานนะคะนะแข่งขันสอบเข้าทำงานสอบเข้าเรียนนะก็จะคว้าชัยชนะความสำเร็จก็จะเป็นของคุณแต่คุณก็ต้องมีความขยันนะมีความเพียรพยายามด้วยถ้าคุณขี้เกียจนะมันก็จะคงไม่ได้ พบเจอความสำเร็จนะคะดังนั้นนะห้ามขี้เกียจโดยเด็ดขาดมีไอเดียอะไรดีๆนะมีความคิดอยากจะทำอะไรถ้าเราวางแผนมาดีแล้วก็ลงมือทำเลยนะคะเพราะว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จนะเป็นจังหวะชีวิตช่วงขาขึ้นเลยก็ได้นะคะทำอะไรก็จะนะเกิดความสำเร็จในทุกทิศทุกทางเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะต้องเหนื่อยต้องอดทนนะหรือบางเรื่องก็อาจจะต้องอยู่ในสถานการณ์ของการถูกกดดันนะคะนะแต่เราก็อย่ากดดันตัวเองคนอื่นนะกดดันเราได้เราอย่ากดดันตัวเองทำอะไรทำเต็มที่ทำให้สุดความสามารถไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาอย่างไรนะก็ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วนะคะถ้าออกมาดีโอเคมันก็สร้างกำลังใจทำให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองทำสิ่งดีๆต่อไปแต่ถ้าผลลัพธ์มันออกมาไม่ดีก็อย่าถอดใจอย่าหมดกำลังใจนะคะคิดซะว่ามันคือบทเรียนนะมันคือบทเรียนชีวิตที่ล้ำค่านะถ้าไม่ทำมันก็จะไม่เกิดบทเรียนชีวิตได้นะคะดังนั้นนะเราก็ต้อง พยายามให้กำลังใจตัวเองนะเข้มแข็งเข้าไว้แล้วก็ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะการเริ่มต้นใหม่การก้าวครั้งใหม่ในครั้งนี้มันอาจจะทำให้คุณไปได้ไกลมากกว่าเดิมก็ได้นะคะนะดังนั้นก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจชีวิตมันยังมีความสำเร็จมันยังมีหนทางได้เติบโตอีกเยอะเลยนะคะนะก็พยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณนั่นเองนะคะจงมีความหวังกับชีวิตเสมอไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะคะนะก็ขอบคุณตัวเองขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตแม้จะเป็นเพียง เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะมันก็จะเป็นกำลังใจที่ดีในการที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ความก้าวหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นไพ่นะคะสื่อเรื่องของ การอยู่ในสังคมนะเราก็ต้องพยายามปรับตัวด้วยนะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะเราต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไม่สามารถทำงานด้วยตัวของคุณคนเดียวได้นะคะต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันนะเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นกันอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ขอให้ช่วยเหลือนะก็จะยิ่งทำให้นะการทำงาน ประสบความสำเร็จได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะหรือการที่คุณจะตัดสินใจนะจะทำอะไรก็ตามไพ่สื่อบอกให้เรา พยายามมีสตินะคะใช้เหตุและผลในการตัดสินใจนะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในเรื่องที่มันอาจจะสร้างความลำบากให้กับตัวคุณแต่ถ้าคุณยึดหลักของความถูกต้องและมีเหตุและผลมันก็จะทำให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารนะเอกสารเยอะๆพวกเอกสารการเงินสัญญาต่างๆช่วงนี้ก็อยากจะให้เพิ่มความละเอียดรอบคอบนะคะหรือถ้าเราต้องไปเกี่ยวข้องกับพวกสัญญาค้ำประกันอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือให้เราช่วยค้ำประกันนะในเรื่องของเงินเงินทองทองต้องระมัดระวังด้วยนะคะปฏิเสธไปได้นะก็จะดีมากๆเพราะเดี๋ยวมันอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเราภายหลังได้นะจะช่วยเหลือใครก็ ประมาณนะกำลังความสามารถเราด้วยมิฉะนั้นแล้วเราอาจจะกลายเป็นผู้ประสบภัยผู้เดือดร้อนซะเองก็ได้นะคะนะต้องระมัดระวังด้วยเรื่องการเงินนะก็ถือว่านะสะพัดดีมากๆช่วงนี้นะมีเงินใช้จ่ายค่อนข้างคล่องมือหาเงินได้เยอะแต่ก็จ่ายเยอะอยู่พอสมควรเลยยังไงก็อย่าใช้จ่ายเงินเกินตัวนะเพราะว่าเงินที่ได้มาแต่ละบาทนี่มันก็ยากเย็นเข็ญใจนะคะแต่มันก็ หาได้เรื่อยๆแหละแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีสติในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้มากนะอย่าเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวนะอะไรที่มันไม่จำเป็นแล้วก็ควรจะ ละมันไปบ้างนะคะหักห้ามใจบ้างก็มีบ้างแหละนะความแบบกิเลสความอยากได้อยากมีแต่ก็ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจบ้างนะคะนะเรารู้จักเก็บออมเงินนะ เก็บเงินเอาไว้ใช้ในยามที่มันจำเป็นจะดีกว่านะคะแต่โดยรวมแล้วนะเรื่องของการเงินก็ยังถือว่านะอุ่นใจได้อยู่แล้วก็มีเกณฑ์อาจจะมีการนำเงินไปลงทุนอะไรในสิ่งที่มันจะสร้างผลตอบแทนที่ดีในอนาคตหรือหากคุณคาดหวังนะเรื่องของความช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองนะก็จะได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะคะจากคนรอบตัวนะจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือหรือจากคนที่มีอำนาจนะคะที่สามารถจะช่วยเหลือเราได้ถ้าไม่ช่วยเหลือเรื่องเงินก็อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของ การให้โอกาสในการสร้างเงินก็ได้นะคะหรือบางท่านอาจจะทำเรื่องยื่นกู้กับสถาบันการเงินนะเอาเงินมาบริหารใช้จ่ายในกิจการร้านค้า หรือเอามาเพื่อซื้อทรัพย์สินนะคะก็จะได้รับการอนุมัตินะช่วงนี้นี่เครดิตดีมากๆนะคะแต่ก็อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มถ้ามันไม่จำเป็นนะยังไงก็ดูกำลังนะความสามารถของเราด้วยนะคะก็เป็นดวงชะตานะที่จะเป็นที่รักที่เมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะก็อยากให้คุณกระทำแต่สิ่งที่ดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็จะอยู่เคียงข้างคุณคอยช่วยเหลือนะดลจิตดลใจให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายกันกะต่างๆนะกันคนไม่ดีนะแล้วก็ศัตรูหมู่มารไม่ให้มาทำอะไรเราได้นะพวกเขาเหล่านั้นนะคนที่คิดไม่ดีกับเราก็จะแพ้ภัยไปเองแล้วก็คำขอพรคำอธิษฐานของคุณมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้นะดั่งคำอธิษฐานนะคะนะก็ขอให้นะกระทำแต่สิ่งที่ดีๆไว้นะคะคิดดีทำดีปฏิบัติดีนะไม่ทำร้ายใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะอยู่ในศีลในธรรมนะก็เชื่อเลยว่าคุณก็จะได้รับพรวิเศษนะคะเป็นพรที่คุณนะคะอธิษฐานนะร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะดั่งคำที่คุณอธิษฐานไว้นั่นเองนะคะและนี่ก็คือนะเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 9 วันนี้นะคะนะความสุขความสมหวังที่จะเกิดขึ้นนะความสำเร็จมากมายนะคะที่มันมาจากการลงมือทำแล้วก็จากความเพียรพยายามของคุณนั่นเองแล้วก็เรื่องของการเงินนะที่จะค่อยๆดีขึ้นนะโชคลาภทางการเงินก็จะเปิดรับคุณแล้วนะคะทำอะไรก็จะก่อเกิดเป็นรายได้นะเป็นเงินเป็นทองที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจนะข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขนะเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ